เสียงนกร้องแผ่วเบาและเสียงใบไม้เสียดสีกันไปตามลม เส้นทางเริ่มลื่นและชื้น เหมือนมีบางอย่างคอยจับจ้องอยู่ เมื่อเดินไปได้สักพักกานต์ก็หยุดเดิน หันไปมองบางสิ่งที่พ้นแนวไม้เก่าๆไปเล็กน้อย สายตาเขาจับจ้องไปยังศาลไม้เล็กๆที่เอนเอียงใกล้พัง ผ้าสามสีซีดจางถูกลมพัดกระพือเบาๆ หน้าองค์ศาลมีรอยหยดสีดำแห้งกระกรัง บนฐานหินมีไม้กางเขนผุปักยิงอยู่ กานต์ยกกล้องขึ้นถ่ายโดยไม่ลังเล ที่นี่มันมีอะไรแปลกๆนะกานต์ ฝนพูดเสียงสั่น มองไปรอบๆด้วยสายตาระแวง มันใช่ ยิ่งแปลกยิ่งน่าสนใจ พิธีบ้าๆนั่นมันอาจจะเคยเกิดขึ้นจริงก็ได้ หลังจากเดินทางต่อมาได้อีกราวครึ่งชั่วโมง ทั้งสองก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าและแนวเขา บ้านส่วนใหญ่สร้างจากไม้และมุงหลังคาด้วยหญ้าคา ชาวบ้านหลายคนหยุดทำกิจกรรมทันทีที่เห็นแขกแปลกหน้า บางคนหลบเข้าบ้าน บางคนยืนนิ่งๆโดยไม่พูดอะไรเลย ฝนพากานต์ไปยังบ้านของยายสา ญาติห่างๆที่เธอเคยพบเมื่อ10 กว่าปีก่อน ยายสาเป็นหญิงชราท่าทางแข็ง